I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that.
I'm Spartacus. I'm Spartacus. I'm Spartacus.
Somewhere, huh? No, no, sir. Bullshit, it looks to me like the best somewhere, huh? No, no, sir. Bullshit, it looks to me like the best. Do you suck dicks?
Sir, no, sir.
Bullshit, I'll bet you could suck a golf ball through a garden hose.
Alex, being a good friend to you as always, the one man in this sore and sick community who wants to save you from yourself.
ลองจินตนาการถึงสงครามที่ไม่มีชื่อประเทศ ไม่มีวันเวลา และไม่มีคำตอบชัดเจน สงครามที่สะท้อนถึงความขัดแย้งภายในจิตใจมนุษย์ มากกว่าจะเป็นสงครามภายนอก Fear and Desire ภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของผู้กำกับสแตนลีย์ คูบริก นี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางอาชีพที่เปลี่ยนวงการภาพยนตร์ไปตลอดกาล แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของสงคราม มันคือบทเรียนชีวิตของชายหนุ่มคนหนึ่งที่พยายามสร้างฝันของเขาในโลกแห่งความเป็นจริง เขาคือสแตนลีย์ คูบริก ผู้กำกับที่กลายเป็นตำนานในเวลาต่อมา แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย เขายังเป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ปี ที่มีความฝัน กล้องฟิล์ม และงบประมาณเพียงเล็กน้อยในการสร้างผลงานชิ้นนี้ คือความท้าทายที่เขาต้องเผชิญ และทำไมหนังเรื่องนี้ จึงกลายเป็นผลงานที่ถูกซ่อนไว้ของคูบริก เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน Fear and Desire หรือเรื่องย่อเนี่ย Fear and Desire อยู่ในโลกสมมุติที่ไม่มีชื่อประเทศหรือเวลาที่แน่นอน มีกลุ่มทหารจำนวน สี่ คนจากกองกำลังเล็กๆ ที่ต้องเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลังจากเครื่องบินของพวกเขาตกในเขตสงครามของศัตรู พวกเขาต้องหาทางเอาชีวิตรอด และทำภารกิจสำคัญเพื่อกลับไปยังฝั่งของตนเอง โดยก่อนจะกลายเป็นผู้กำกับระดับตำนานเนี่ย สแตนลีย์ คูบริก เคยทำงานเป็นช่างภาพให้กับนิตยสารลุกมาก่อน และมีประสบการณ์ในการกำกับหนังสั้นมา สอง เรื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้แก่ Day of the Fight หนังเชิงสารคดีสั้นๆเกี่ยวกับนักมวยเนาะ แล้วก็ Flying Parade ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยได้รับความสนใจ จนถูกนำไปฉายในโรงภาพยนตร์ โดยบริษัท อาร์ เค โอ Radio Pictures จากประสบการณ์ในการทำหนังสั้นเหล่านี้เนี่ยคูบริกรู้เลยว่าเฮ้ยเขามีความพร้อม ที่จะก้าวขึ้นมาทำหนังใหญ่เรื่องแรกของเขา เขาจึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำที่ลุค เพื่อทุ่มเทเวลาให้กับโปรเจกต์ใหม่นี้ โดยบทภาพยนตร์ Fear and Desire เนี่ยเขียนบทโดยโฮเวิร์ด แซดเลอร์ เพื่อนร่วมชั้นสมัยม.ปลายของคูบริกเอง ที่โรงเรียนวิลเลียมโฮเวิร์ดเทาที่อยู่ในบรอนซ์นิวยอร์ก ซึ่งตัวแซดเลอร์เองก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะในเวลาต่อมาเนี่ย เขา ได้รับรางวัลพูลิเซอร์จากบทละครเวทีเรื่อง The Great White Hope ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ปีเดียวกับ สองพันหนึ่ง เลยเว้ยสำหรับนักแสดงในหนังเรื่องนี้เนี่ย มีเวอร์จิเนียไลท์ที่รับบทหญิงสาวปริศนา ซึ่งต่อมาเนี่ย เธอได้กลายเป็นที่รู้จักในพวกหนังสยองขวัญคลาสสิกเกรด บี อย่างเรื่อง The Brain That Wouldn't Die ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ ยังมีพอลมาซูสกี้ ที่รับบททหารสติแตกคนหนึ่งในเรื่อง ซึ่งต่อมาในอนาคตเนี่ยเขาก็กลายผู้กำกับชิงออสการ์เช่นกัน จากหนังเรื่อง Harry and Tonto และ Unmarried Woman แต่การทำหนังเรื่องแรกเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะงบประมาณทั้งหมดมาจากครอบครัว แล้วก็เพื่อนสนิทคูบริกเอง โดยเฉพาะมาร์ตินโคเวลเลอร์ลุงของเขา ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายยาที่พอทำกำไรได้ดี งบประมาณทั้งหมดของหนังเรื่องนี้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านบาทในปัจจุบันนะครับ แม้จะมีข้อจำกัดด้านงบประมาณ แต่คูบริกก็ทุ่มเททุกอย่างลงไปในโปรเจกต์นี้ ตั้งแต่กำกับถ่ายทำเองคือถือกล้องถ่ายเองอ่ะ ไปจนถึงออกแบบฉากด้วยตัวเองนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทีมงาน Fear and Desire เนี่ยมีเพียงแค่ สิบสี่ คนเท่านั้น ประกอบด้วยผู้กำกับสแตนลีย์ คิวบริก นักแสดงนำ ห้า คน พอลมาซูสกี้ แฟรงซิเวล่า เคนเนธ ฮาร์ป สตีฟ คอยน์ และเวอร์จิเนีย ไลท์ และทีมงานเบื้องหลังอีก ห้า คน รวมถึงภรรยาคนแรกของคูบริก โทบ้าเมช และแรงงานชาวเม็กซิกันอีก สาม คน ที่ช่วยขนย้ายอุปกรณ์ในการถ่ายทำในเขตภูเขาซานกาเบรียล รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำหลักของหนังเรื่องนี้ และด้วยข้อจำกัดด้านงบประมาณเนี่ย คูบริกจึงต้องใช้วิธีการที่สร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา เช่นในฉากที่มีหมอกเนี่ย ซึ่งเขาก็ใช้วิธีที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะ โดยเขาเนี่ยใช้เครื่องพ่นสารเคมีในไร่ ซึ่งนั่นแหละมันคือยาฆ่าแมลงอะ แต่กลับเกือบทำให้ทีมนักแสดงเนี่ยและทีมงานเนี่ยหายใจไม่ออกนะครับ โดยสำหรับฉากเคลื่อนไหวเนี่ย ด้วยความที่การเคลื่อนไหวมันก็จะเป็นกล้อง dolly ใช่ไหม แต่ไม่มีงบพอทำอย่างนั้นนะครับ พอมาซูสกี้นักแสดงร่วมเนี่ยก็ได้เล่าว่าเราเนี่ยไม่มีรางสำหรับ dolly เลย มีเพียงแค่รถเข็นเด็กเพื่อเคลื่อนที่กล้องเท่านั้น นี่คือวิธีคูบริกใช้แทนอุปกรณ์ราคาแพงนะครับ แต่ยังคงได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการอยู่ ตอนแรกคูบริกเนี่ย วางแผนจะทำหนังเรื่องนี้ให้เป็นหนังเงียบเพื่อลดต้นทุน แต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเพิ่มเสียงประกอบ เสียงเอฟเฟกต์ และก็ดนตรี ซึ่งก็ทำให้งบประมาณเนี่ยพุ่งจากเดิมนะครับ จาก หมื่น เหรียญเนี่ยเป็นราวๆ ห้าหมื่นสามพัน เหรียญ โอ้โห ห้าเท่าเลย จนต้องขอความช่วยเหลือจากผู้จัดการสร้าง ริชาร์ด เดโรเซมอง โดยแลกกับการคูบริกเนี่ยต้องช่วยเขาในโปรเจกต์สารคดี ห้า ตอน เกี่ยวกับประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนะครับ สำหรับรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา Omnibus ที่ถ่ายทำในรัฐเคนตักกี้ นอกจากนี้คูบริกเนี่ยยังพบกับปัญหาใหญ่ในกระบวนการตัดต่อนะครับ โดยเฉพาะในฉากสำคัญที่ทหารคนหนึ่งเนี่ยโยนจานถั่วลงบนพื้น และเดินเข้ามาในเฟรมที่ผิดด้าน ซึ่งเกิดจากการวางตำแหน่งผู้แสดงที่ผิดพลาดนะครับ หรือที่เรียกว่าการข้าม state line เพื่อแก้ไขปัญหานี้คูบริกต้องพลิกแผ่นฟิล์ม ในกระบวนการการพิมพ์เนี่ย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ หลังจากถ่ายทำเสร็จ Fear and Desire ได้รับการเปิดตัวครั้งแรกในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่เทศกาลภาพยนตร์เวนิส โดยตอนแรกมีชื่อเรื่องว่า Shape of Fear โดยถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ Festival of Scientific Films and Art Documentary ซึ่งเป็นงานที่เน้นภาพยนตร์แนวทดลอง หรือว่าสารคดีศิลปะนะครับ หลังจากนั้นตัวหนังเรื่องนี้ ได้รับความสนใจจากโจเซฟเบิร์นสตีน ผู้จัดจำหน่ายชาวอเมริกัน ที่เชี่ยวชาญในการทำภาพยนตร์แนวศิลปะยุโรป มาฉายในสหรัฐอเมริกานะครับ เขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อหนังเป็น Fear and Desire และเพิ่มคำโปรยที่น่าสนใจว่า Trapped Four Desperate Men and Strange Half Animal Girl เพื่อดึงดูดผู้ชมในโรงภาพยนตร์นะครับ และจะเปิดตัวในนิวยอร์ก แม้ว่าจะไม่มีชื่อผู้วิจารณ์อย่างเป็นทางการ แต่ The New York Times ก็ได้กล่าวถึงหนังเรื่องนี้ไว้ว่า ถ้า Fear and Desire ดูไม่สม่ำเสมอ และบางครั้งก็เห็นถึงความเป็นงานทดลอง มากกว่าจะเป็นงานละเอียดอ่อนที่เสร็จสมบูรณ์ แต่โดยรวมแล้วผลลัพธ์ ก็สะท้อนถึงความพยายามอย่างจริงใจของตัวผู้สร้างนะครับ แม้ว่าคำวิจารณ์โดยรวมเนี่ยจะไม่ได้รับการยกย่องอย่างล้นหลามอะไร แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ได้รับการยอมรับในฐานะผลงานที่แสดงถึงความทะเยอทะยาน และความตั้งใจของสแตนลีย์ คิวบริก ที่จะสำรวจประเด็นเชิงปรัชญาเกี่ยวกับสงครามและความเป็นมนุษย์ในงบที่โคตรจะจำกัดจำเขียดนะครับ ซึ่งต่อมาแม้ว่า Fear and Desire เนี่ยจะไม่ได้รับความนิยมในเชิงพาณิชย์เท่าไหร่คือขายไม่ดีอะ แต่หนังเรื่องนี้ ก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้เชี่ยวชาญในวงการภาพยนตร์นะครับ เช่น เจมส์ เอ จี นักวิจารณ์ และนักเขียนบทภาพยนตร์ชื่อดัง ที่ได้พาคูบริกเนี่ยไปดื่มนะครับ แล้วกล่าวเขาว่า เฮ้ย มันมีสิ่งที่ดีมากมายจนไม่อาจเรียกได้ว่า Fear and Desire เนี่ยว่าเป็นหนังศิลปะธรรมดาได้ นอกจากนี้ศาสตราจารย์มาร์คเวนโดเลน จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ยังได้ส่งจดหมายถึงคูบริก โดยระบุว่าฉากหญิงสาวที่ถูกมัดไว้กับต้นไม้ จะกลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เมื่อผู้คนได้เห็นมันนะครับ สแตนลีย์ คูบริก คือผู้ที่ควรค่าแก่การจับตามอง สำหรับคน ที่อยากค้นพบพรสวรรค์ระดับสูง ในขณะที่มันเพิ่งปรากฏ คือเหมือนศาสตราจารย์คนนี้รู้เลยว่าคูบริกเนี่ยคือเพชรที่ยังไม่เจียระไนเลยนะ หรือว่าคนที่มีของแน่นอน อย่างไรก็ตาม แม้ได้รับคำชมจากผู้เชี่ยวชาญ แต่ Fear and Desire อย่างที่บอกมันขายไม่ได้ ทำให้คูบริกเนี่ยต้องหางานรับจ้าง เพื่อหาเงินสนับสนุนโปรเจกต์ต่อไปของเขา เขารับงานกำกับภาพยนตร์สั้นโปรโมทที่ชื่อว่า The Seafarer ให้กับสหภาพแรงงาน Seafarers International Union สิ่งที่เจ๋งของสารคดีนี้คือ มันเป็นหนังสีเรื่องแรกคูบริกนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ใช่หนังก็เถอะ ซึ่งต่อมาหนังขนาดยาวเรื่องต่อไปของเขาคือ Killer's Kiss ที่เขาเขียนบทร่วมกับโฮเวิร์ด แซกเลอร์ เรียงได้แฟรงค์ซิเวล่า นักแสดงจาก Fear and Desire เนี่ยมาร่วมนำแสดงอีกครั้งนะครับ หลังจากเปิดตัวไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม Fear and Desire ก็กลายเป็น Lost Media ในตอนนั้นเลยนะครับ กลายเป็นหนังที่หายสาบสูญไป เมื่อผู้จัดจำหน่ายโจเซฟเบิร์นสตีนเสียชีวิตระหว่างเที่ยวบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน และบริษัทของเขาก็ปิดตัวลง คูบริกเองก็เรียกว่าเขาก็ไม่ได้ภูมิใจกับหนังแรกเท่าไหร่ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นด้วยนะครับ ก็พยายามทำลายฟิล์ม negative ต้นฉบับ แล้วก็ตามเก็บสำเนาที่เหลืออยู่ หลังจากหนังเรื่องนี้เนี่ยหลุดออกจากสายตาสาธารณชนประมาณว่าคนเริ่มไม่แคร์และคูบริกก็กะจะทำลายทิ้งนะครับแต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีสำเนาบางส่วนของหนังถูกเก็บไว้ในคอลเลคชันส่วนตัว และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โอ้โห หลายปีเลย ซึ่งตอนนั้นคูบริกก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ Fear and Desire ก็ได้รับการฉายครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เทศกาลภาพยนตร์ Telluride Film Festival และในปีถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โรงภาพยนตร์ฟิล์มฟอรัมในแมนฮัตตันตอนล่าง ก็ประกาศแผนการฉายเรื่องนี้คู่กับหนังเรื่อง Killer's Kiss นะครับ ซึ่งด้วยความที่ลิขสิทธิ์มันไม่มีการต่ออะไรไงทำให้ทำให้ลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้หมดอายุ และกลายเป็น Public Domain หรือสมบัติสาธารณะนะครับ ซึ่งหมายความว่าหนังเรื่องนี้สามารถออกฉายได้ไม่ต้องกังวลเรื่องกฎหมาย แต่คูบริกก็เรียกว่าก็ไม่อยากให้ใครมาดูหนังอันนี้เท่าไหร่นะครับ ต่อให้ดูฟรีก็ตาม โดยคูบริกเนี่ยพยายามลดความสนใจในหนังเรื่องนี้ โดยติดต่อผ่าน Warner Brothers โดยเขาเนี่ยออกแถลงการณ์เพื่อลดคุณค่าหนังเรื่องนี้ว่า Fear and Desire เนี่ยเป็นเพียงแค่การทดลองการสร้างหนังอย่างสมัครเล่น ที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด ซึ่งก็เข้าใจได้เนาะ ซึ่งก็เข้าใจได้แหละคูบริกที่ผ่านมาโอ้โหทำหนัง masterpiece มาหลายเรื่อง และพอย้อนกลับมาดูผลงานเรื่องแรกอะบางทีมันก็น่าอายเนาะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาการฉาย Fear and Desire ในที่สาธารณะนั้นมีน้อยมาก สำเนาที่สามารถใช้ได้เชิงพาณิชย์ ก็มีเพียงสำเนาที่เก็บรักษาไว้ที่ George Eastman House ในเมืองโรเชสเตอร์ รัฐนิวยอร์ก นอกจากนี้ยังมีการฉายเป็นพิเศษในโอกาสสำคัญ เช่นการฉายในปี เก้าสิบสาม ที่หอสมุดแห่งชาติสหรัฐ และการฉายครั้งเดียวในปี สองพันสาม นี่คือหลังจากคูบริกเสียชีวิตแล้วนะครับ ที่ Two Boots Den of Tin ในนิวยอร์กซิตี้ และออกฉายในปี สองพันแปด ที่ศูนย์ศิลปะ Wexner Center of the Arts ในรัฐโอไฮโอ และในปี สองพันสิบ ฟิล์มต้นฉบับได้ถูกค้นพบอีกครั้ง ที่ห้องปฏิบัติการภาพยนตร์ในเปอร์โตริโก และที่เจ๋งมากคือวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด ช่อง Turner Classic Movie ได้ออกอากาศเวอร์ชัน remaster คือถูกบูรณะแล้วภาพคมชัดมาก ที่ถูกบูรณะโดย George Eastman House จากนั้นในปี สองพันสิบสอง Kino Video ได้วางจำหน่ายหนังเรื่องนี้ในรูปแบบ ดี วี ดี และ Blu-ray ในปีถัดมา โดยในปี สองพันสิบสาม บริษัท Eureka Entertainment ในสหราชอาณาจักร ก็ให้นำหนังเรื่องนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลคชัน Masters of Cinema เลยนะครับ ซึ่งผมก็มีแผ่นหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะนำเข้าเลยดิโดนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ดูหนังของคูบริกเรื่องนี้ด้วย Fear and Desire Fear and Desire เนี่ยอาจไม่ใช่ผลงานที่สมบูรณ์แบบในสายตาของสแตนลีย์ คูบริกเอง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่เปลี่ยนวงการภาพยนตร์ไปตลอดกาล จากเด็กหนุ่มผู้มีความฝันและกล้องฟิล์มในมือ สู่ผู้กำกับระดับตำนาน Fear and Desire เนี่ยถือว่าเป็นบทพิสูจน์ถึงความทะเยอทะยาน ความพยายามและความกล้าหาญในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แม้ว่าหนังเรื่องนี้จะเต็มไปด้วยข้อจำกัดและความท้าทาย แต่มันคือแรงผลักดันที่นำพาคูบริกเนี่ยไปสู่ความสำเร็จในอนาคต ผลงานของเขาเนี่ยได้สอนให้เราเห็นว่าการเรียนรู้จากความผิดพลาด และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คือหัวใจสำคัญในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งส่วนตัวหลังจากที่ดูหนังนี้ไปอ่ะ เออ งานภาพมันมี potential เว้ย ไอพวกงาน cinematography เนี่ย ถือว่าเจ๋งมากสำหรับหนังมือสมัครเล่นนะครับ แต่แหละการตัดต่อการเล่าเรื่องการแสดงเนี่ยทุกอย่างมันดูแบบ
Start for a half an hour.
ธรรมดาค่อนข้างไปทางต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อยอ่ะ
Back very
แต่เราก็เห็นว่าคูบริกเนี่ยเริ่มมีของแล้วแม้แต่กับหนังเรื่องแรกนะครับ
playing
แล้วท่านผู้ชมได้เคยดูหนังเรื่องแรกของคูบริกหรือยัง แล้วคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ คลิปหน้ายังคงอยู่กับ Fear and Desire เนาะแต่จะมาเจาะประเด็นมากขึ้นว่าอะไรทำให้หนังอันนี้เนี่ยล้มเหลวนะครับ เพราะจริงอยู่มันเป็นหนังทุนต่ำก็จริง แต่ผู้กำกับหลายคนก็สามารถทำหนังเรื่องแรกที่ดีได้ แม้จะเป็นทุนต่ำระดับนี้ก็ตามอะเนาะ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ซึ่งก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดผมพูดติดขัดนะครับ เพราะว่าพูดตามตรงว่าผมมีปัญหาเรื่องการพูดติดอ่างนั่นแหละ และยิ่งเวลาอ่านอะไรก็ตามอ่านสคริปต์เนี่ย ผมก็มักจะพูดติดอ่างตลอดนะครับ และผมก็มีปัญหาเกี่ยวกับการพูดควบกล้ำไม่ได้ ก็มีก็มีคนคอมเมนต์มาในคลิป Twelve Angry Men เนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือมันแก้ไม่ได้จริงอ่ะ คือผมพยายามพูดตัวรอตอนรอมัน มันไม่ มันไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันฟังไม่ลื่นหูเนาะ เพราะช่อง Art Talkative The Movie เนี่ยก็ไม่ช่องแยกจากช่องหลัก ที่ผมเนี่ยอยากนำเสนอแบบหนังเก่าๆที่ผมชอบดูไง โดยเฉพาะหนังของผู้กำกับคนโปรดเนี่ย สแตนลีย์ คิวบริก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ